สนับสนุนโดยซิมดีเบอร์ดีมีสุข ให้ความสมบูรณ์เพื่อชีวิตที่ดีของคุณ โทร 0990599498
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำวันพฤหัสที่ 11 พฤษภาคมกันนะครับให้กับท่านที่เกิดในแต่ละวันนะฮะ มาเริ่มต้นกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับดวงด้านการงานค่อนข้างโดดเด่นนะครับคิดสิ่งใดมุ่งหวังสิ่งใดทำได้ตามเป้าหมายแล้วก็ผลออกมา สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับมีผลงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรหรือว่าการค้าธุรกิจการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าสำเร็จดีเลยทีเดียวด้านการเงินนะครับก็มี กำลังกายกำลังใจมีแรงใจหาเงินได้มากด้วยนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดขยันขันแข็งนะครับแอคทีฟกระตือรือร้นเนี่ยยังไงก็หาเงินได้เข้าค่อนข้างมากแน่นอนนะครับ เรื่องของความรักนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขในด้านความรักด้วยนะครับไม่ว่าจะคนที่ยังโสด หรือว่าคบหาดูใจกับใครมีแฟนมีคนรักนะครับถือว่าความรักเนี่ยนะมีความสุขความสมหวัง มาที่วันถัดมาครับคือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงด้านการงานก่อนเลยนะครับมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะครับ คนที่ทำงานในองค์กรก็จะโดดเด่นนะครับทำงานร่วมกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีการตอบรับมีการช่วยเหลือที่ดีนะครับประสบกับความสำเร็จได้โดยง่ายส่วนด้านการค้าธุรกิจจะโดดเด่นเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจต่างประเทศนะครับหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสิ่งของทันสมัยนะครับเทคโนโลยีหรือว่าพวกสื่อสาร หรือว่าพวกด้านการศึกษานะครับพวกนี้ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเรื่องของการเงินครับมีโชคลาภการเงินที่ดีมีการเจรจาติดต่อการค้าธุรกิจที่สำเร็จมีการหมุนเงินที่คล่องตัวนะครับแล้วก็จะได้เม็ดเงินหมุนเงินเข้ามาหรือมีข่าวดีด้านการเงินและโชคลาภนะครับด้านความรักยังมีเรื่องให้วิตกกังวลมีเรื่องไม่สบายใจมาจากคู่ครองคนรักนะครับอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องทุกข์ใจมาปรึกษาเราอย่างนี้เป็นต้น มาที่วันถัดมานะครับคือวันพุธ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับดวงด้านการงานก็มีโชคอยู่นะครับโชคที่จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผ่านพ้นนะครับแคล้วคลาดนะครับ สิ่งต่างๆปัญหาอุปสรรคไปได้นะฮะหรือบางท่านอาจจะมีวิกฤตในด้านการทำงานอยู่ก็จะผ่านพ้นเอาตัวรอดไปได้นะครับด้านการงานการค้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีหรือว่าเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารก็ไปได้ดีเช่นกันนะครับเช่นบางคนอาจจะเปิดร้านค้าพวกมือถืออย่างนี้เป็นต้นนะครับเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะฮะก็ถือว่าจะดีนะครับ เรื่องการเงินนะครับยังมีความผันผวนยังมี เรื่องที่มันขึ้นขึ้นลงลงยังมีเรื่องที่สับสนลังเลใจเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในด้านการเงินและการลงทุนเพราะฉะนั้นยังไม่ควรจะรีบร้อนด่วนตัดสินใจโยกย้ายถ่ายเทการเงินหรือว่าจะไปลงทุนนะครับก็ยังไม่ควรรีบนะ ภาพรวมทั่วไปเนี่ยก็ยังหมุนเงินแล้วก็ยังคิดเรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะครับยังมีเรื่องให้ห่วงให้กังวลอยู่ ส่วนด้านความรักนะครับหมายถึงความสุขด้านความรักครับเช่นอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับแฟนกับคนรักนะครับได้ติดต่อพูดคุยกันหรือว่าอยู่ห่างไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันนะครับได้นัดแนะกันนะครับว่าจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะไปปรึกษาหารืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยถือว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มาที่วันถัดมาคือวัน พฤหัสบดีครับ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะครับดวงด้านการงานทำไปตามกิจวัตรประจำวันค่อนข้างเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ถึงกับว่างแต่ก็ ไม่ถึงขั้นที่งานจะหนักจะยุ่งเกินไปนะครับเรียบๆตามสภาพนะครับตามกิจวัตรประจำวันนะด้านการค้าธุรกิจยังดูนิ่งๆเงียบๆอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้นที่จะโดดเด่นอะไรมากมายนัก เรื่องของการเงินนะครับมีการคิดวางแผนด้านการเงินที่ดีนะครับรวมถึงไอเดียโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับการหาเงินหรือว่าการลงทุนด้วยถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จะได้ข่าวดีเข้ามาจากการพูดคุยการติดต่อสื่อสารด้วยนะครับทั้งด้านการเงินและโชคลาภอาจจะมีโชคจากแดนไกลหรือว่าได้ข่าวดีมาจากทางไกลด้วยนะครับเรื่องของ ความรักนะครับ คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยจะค่อนข้าง มีเวลาน้อยนะครับเพราะว่าไป โฟกัสนะครับกับด้านการงานกับการเงินซะเยอะเวลาด้านความรักจึงยังไม่ค่อยมีหรือว่าเวลาที่มอบให้กับครอบครัวเนี่ยมีน้อยนิดหนึ่งนะครับส่วน คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะครับก็จะได้พบเจอกับ คนที่ถูกอกถูกใจ ในสถานที่ทำงานนะครับหรือว่าที่เราไปติดต่องานก็ตาม มาที่วันถัดมานะครับ คือวันศุกร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ดวงด้านการงานก่อนนะครับใครทำการค้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานเชิงติดต่อสื่อสารงานบริการนะครับร้านค้าต่างๆเนี่ยถือว่าจะค่อนข้างดีโดดเด่นค้าขายดีนะครับหรือว่าถ้าเปิดพวกสถานบริการเสริมสวยสปาอะไรพวกนี้นะครับก็มีคนมาอุดหนุนค่อนข้างเยอะเปิดโรงแรมเปิดอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับค่อนข้างดี งานที่ทำงานในองค์กรเนี่ยไอ้พวกการติดต่อสื่อสารกับแผนกอื่นนะครับทำงานร่วมกับคนอื่นก็ได้ผลออกมาค่อนข้างดีด้วยนะครับเรื่องการเงินนะครับรับซ้ายจ่ายขวาครับเข้ามือซ้ายออกมือขวานะครับรายรับกับรายจ่ายเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็ต้องหมุนเงินไปใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างเยอะด้วยครับวันนี้ก็จะวุ่นเรื่องเงินนิดนึงนะครับสิ่งที่จะสิ้นเปลืองในวันนี้ก็คือเรื่องของค่าเดินทาง กับค่าติดต่อสื่อสารต่างๆนี่ก็จะวุ่นนิดนึงนะครับ เรื่องของความรักนะครับคนยิ่งโสดอยู่ดวงความรักยังนิ่งๆเฉยๆนะครับ มักจะมีโลกส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปติดต่อพูดคุยอะไรกับใครมากมายนักส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เวลาที่จะมีให้กับครอบครัวก็น้อยนิดนึงบางท่านก็อาจจะมีปัญหาแบบตึงๆกันไม่ค่อยพูดกันนะครับหันหน้า ออกกันไม่ยอมหันหน้าเข้าพูดคุยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาที่วันถัดมา วันเสาร์นะครับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับจะเครียดจะเหนื่อยจะกังวลนิดนึงเกี่ยวกับงานที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับบางอย่างอาจจะสะดุดหรือว่ามีอุปสรรคเกิดขึ้นได้ ในด้านการค้าธุรกิจแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของการหมุนเงินสภาพคล่องต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราห่วงวิตกกังวลนะครับรวมถึงสภาพการค้าบางอย่างที่มีปัญหาอุปสรรคหรือว่าการติดต่องานการทำสัญญาการตกลงกันเนี่ยยัง ล่าช้าออกไปยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับด้านการเงินนะครับยังพอหมุนเงินได้อยู่นะครับยังมีปัจจัยช่วยปัจจัยบวกด้านการเงินที่จะนำมาซึ่งโชคลาภและการเงินนะครับอาจจะได้โชคดีจากลูกน้องบริวารหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะครับ เรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับยังมีเรื่องให้ห่วงกังวลหรือว่ายังคิดจมปลักอยู่กับอดีตนะครับส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่นำมาเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงกันนะครับหรือว่าเรื่องที่เป็นเรื่องในอดีตนำกลับมาพูดคุยอีกครั้งนำกลับมาทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องระมัดระวังนิดนึง มาที่วันถัดมาครับ วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นะฮะ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ การทำงานวันนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องที่เราคาดเดาไม่ได้หรือว่ามีปัญหาแบบ เฉพาะหน้าปัญหาเร่งด่วนเข้ามาเนี่ยทำให้เราเนี่ยเหนื่อยใจพอสมควรนอกจากเหนื่อยใจแล้วก็เหนื่อยกายด้วยนะครับการติดต่อการร่วมงานกับคนรอบข้างก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันได้เรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับด้านการค้าธุรกิจนะครับการค้าธุรกิจตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับความผิดพลาดด้านการเงินการหมุนเงินการทำสัญญานะครับหรือว่าการตกลงต่างๆเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดได้รวมถึงเรื่องเอกสารด้วยต้องระวังให้ดีด้านการเงินนะครับการหมุนเงินไม่ค่อยคล่องครับมีปัญหามีอุปสรรคหรือว่าอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองที่เรายังไม่ค่อยอยากที่จะ เต็มใจจ่ายนักนะครับเป็นอะไรที่มันยังไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับต้องระมัดระวังทรัพย์สินเงินทองให้ดีวันนี้นะครับ แล้วก็ด้านความรักนะครับให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับอารมณ์แปรปรวนการทะเลาะเบาะแว้งครับการพูดจารุนแรงใส่กันใส่อารมณ์ใส่กันอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะ มีโอกาสที่จะ ทำเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ก็ต้องระวังดีๆนะครับเอาละครับผ่านกันไปแล้วกับทั้ง7วันนะครับ